ขอบคุณที่จะได้รับเจ็ดสิบซับนะคะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้ที่ได้รับเจ็ดสิบซับนะครับจริงๆเป็นเจ็ดสิบเอ็ดแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาอัพวันนี้ อืม ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาระเบิด ที่นี่กันครับ เพื่อเป็นการฉลอง เออ การถึงเจ็ดสิบซับของผมนะครับ อืม นี่ข้างบนที่อย่างนี้นะครับ อ่า ไปลุยกันเลยมาเราเราจะมาระเบิดกันนะครับ จะลองสร้างระเบิด เป็นไดโนเสาร์ อืม อืม อีกทีหนึ่งก็จะสร้างระเบิดที่มันพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ปั้ง อืมนี่โคตรโหด นี่ผมจะไประเบิดใส่หมูนะครับ อ้าวเดินไปทำไม แกจะดูระเบิดนะนะ นี่ให้มันเดินมาก่อน อืมนี่ไง นี่ <laughs> อีกอันหนึ่งก็จะสร้างอย่างนี้นะครับ ไว้ข้างหน้าอย่างนี้เลย อืม เราต้องเอาคันโยกแล้วก็นี้ แล้วเราก็ต้องเอา บล็อก หินด้วย มาสร้างกันก่อนมาเรามาดูระเบิดกัน ไป โอ้ไม่ค่อยโดนเลย แต่ว่าต้องเก็บอันนี้ก่อน อืม ก็ได้สร้างเสาสองเสานี้แล้วก็ตรงนี้ อืม นี่ ไป โอ้ มันแรงเกิน ต้องไว้ตรงนี้ ห้าจุดสี่อืม อืม ปัง ปังโอ้โหโชคดีมากเลยตัวนี้ นี่เลยนะ ไปโอ้โหทั้งคู่อืม อืม ออก เราสร้างระเบิดที่แรงที่สุดนะครับ อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองดูกัน อืม แกะแรงอยู่นะครับ สร้างทีมทีระเบิดนิวเคลียร์นะ โอ๊ยอะไรเนี่ย ฮึอยู่ไหนวะ อืม แรงอยู่นะครับ อืม อืม headshot Double อือหือโดนแต่ว่าไม่ตาย อือหือ Double Double เลย ไปอืม อืมแรงอยู่นะครับอุ้ยโอ้คลิปนานมากเลย